ธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโว แค่ติอย่าให้เตียน มีคำของปู่ย่าตาทวดที่ท่านให้ไว้มีคำสองคำติดกันคือติเตียนคำว่าติกับคำว่า เตียน ติหรือตำหนิแสดงว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะไม่ควรไม่ถูกมันผิด ส่วนเตียนคือไม่มีอะไรเหลือเลยถ้าติเตียนก็คือเลวหมดเลยไม่มีความดีอะไรเหลือเลยถ้าติกันเสียจนเตียนเลยทำราวกับว่าคนถูกติไม่มีความดีอะไรเลยถ้าอย่างนี้คบกันไม่ได้ สามีภรรยาอยู่ด้วยกันบางทีสามีทำพลาดบางทีภรรยาทำพลาดแล้วติดกันอย่างกับว่าตลอดชีวิตที่อยู่กันมานี่ไม่มีความดีอะไรเลยแล้วมันจะอยู่กันยังไงเพราะฉะนั้นจะติอะไรกันก็อย่าให้ถึงกับเตียนนะ ก่อนจะติใครชมเขาก่อนพูดถึงความดีของเขาก่อนที่เขามีจริงๆไม่ใช่ไปยกยอปั้นคุณมีดีอย่างนั้นๆว่ากันไปแต่วันนี้ที่จะต้องพูดนี้มันยังพลาดอันนี้อยู่แต่มันเรื่องแค่นี้นะเดี๋ยวไปดูจัดการแก้ไขเพราะฉะนั้นที่ฉันว่านี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างอื่นที่ดีๆพลอยเสียหายตามนี้ไปด้วยนะไม่ใช่นะภาพตรงนี้ต้องชัด จะติใครต้องบอกต้องแสดงเจตนาให้ชัดว่านี่ติเพื่อก่อไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีอะไรดีซะเลยจริงๆเขามีส่วนที่ดีอยู่แต่ส่วนไม่ดีเป็นส่วนที่เราเอามาพูดนิดหน่อยเท่านั้นเองถ้าอย่างนี้รับกันได้ 14 มีนาคมพุทธศักราช 2547